อุ้ย Showtime ไปแต่ไม่ต้องเอาอะไรเฮียวันเนี้ยมันทั้งวันมันทั้งวัน
แล้วพอโชว์ไทม์มาพี่
ไม่เอาเลยเหรอไปนู่นเลย
ก็เจอแต่สกายคิว
<laughs> น่ากลัว Showtime แม่งน่ากลัวเฮียไม่เอา ทำไมเล่นเซิร์ฟเวียดนามคนเยอะกว่าไงช่วงเวลาผมกดเซิร์ฟไทยตอนนี้มันกดไม่เจอรำคาญถึงเวลาของผมแล้วปะ กลัวบ้างสา level up ธงกับถ้วยอะไรเก่งกว่ากันผมว่าถ้วยปะเพราะว่าตีเวทมันเยอะแต่ผมรักธงอะดิ แม้ว่าถ้วยจะเก่งกว่าแต่ผมรักธงโทษที I love you ธง 4 1 2 3
Nakama.
Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม เปิดเติมเกม TFT Mobile ในราคาสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์พร้อมทั้งบริการตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม TFT Mobile บนเว็บซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลย Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้อีกนะ พร้อมกับบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ยิ่งเติมยิ่งคุ้มแบบนี้ต้อง Richman Shop No 1 เรื่องเติมเกม ไอ้แม็กหยิบอะไรมาทำไมเล่นกับมึงได้พิษเมกแล้วเนี่ยไอ้เฮียแม็ก
รวมผมมาไงพี่
รอบนี้พี่ level up ผมมาผม level up ไงบูเซอร์ headline มันเก่งไหมอะไรคือบูเซอร์ headline มันเก่งไหมแปลว่าอะไรครับแปลให้ผมด้วย
แพ้พี่ได้อย่างนั้นเลย
มึงแปลให้กูหน่อยดิแปลว่าอะไรบูเซอร์ headline เก่งไหมแปลว่า ไม่เข้าใจมันแปลว่าอะไร
คือเอาตัว headline เป็นตัวเป็น headline บวกบิเซอร์เก่งไหม
เขามีแต่ถามตัวละครเหมือนแบบแซก headline บูเซอร์โอลาฟ headline บูเซอร์แต่ถ้าถาม overall รวมๆก็ไม่เก่งอะบูเซอร์มันได้ buff บูเซอร์6มารอบเดียวเองแล้วก็เขาก็ไม่ได้ไปแตะอะไรมัน ไอ้แม็กเอาเทมซับอะไรมาอ๋อตัง กูจะฆ่ามึงก่อนนี่ไงควายอดตังไปซะ มีคนอะไรบ้างครับ item ฮามาเชียส ขึ้นเวลไม่ได้คุม item ทวินเทอร์เลอร์อีกแล้วไอ้แม็ก คูแพกมีคูแพกด้วยว่ะผมเพิ่งเห็นก็อีกคน AFK ไปแล้วไอ้สัส ไม่ใช่ผมชนะคูแพกได้ปะ8 9 10 11ผมขึ้นเลเวลไม่ได้อะคือผมอยากเวล6ไปเจอคูแพกอะแล้วอยากฆ่าแม่งไปเลยอะ อยากฆ่ามึงเฮียคูแพกโอเคไม่เจอถ้าผมเจอคูแพกผมยอมใส่จอกเกาะคออ้าวใครทิ้งตัวเดียว กำลังจะบอกว่าถ้าเจอคูแพกคอกีผมยอมใส่ ลาดวิปเปอร์เลยนะแต่ปกติผมไม่ใส่อยู่แล้วลาดวิปเปอร์ พิมพ์ตัวย่อเหี้ยอะไรเยอะแยะวะถ้าได้ AMBS ระเบิดตัวจะเก่งไหมครับ BS แม่งแปลดิ
สาอะไรพี่ฟังไม่รู้เรื่อง
รู้แม่งไอ้เหี้ยสาชาเลนเจอร์มั้งไอสัตว์ AM น่าจะ Augment BS น่าจะ Bruiser ถ้าให้กูเดานี่แล้วเป็นเหี้ยอะไรกระแดะพิมพ์ตัวย่อไอสัตว์พอกูไม่รู้เรื่องก็หาว่าไม่รู้เรื่องพอกูพูดศัพท์ทางการเยอะก็บอกว่าพูดไม่รู้เรื่อง เหี้ยพยายามใช้ศัพท์ทางการให้แม่งน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเฮ้ยแม็กเซตนินจา 2% ใส่อะไรให้มันแม็ก
หมัดไงพี่
<laughs> มาดูมันคืออะไรเซตนินจา 2% คืออะไรเหี้ยอะไรมันเนี่ย อุ๊ยไอ้แม็กพี่เจอครูแพ็คแล้วพี่เวล6แล้วพี่ใส่ red buff แล้วด้วย ไหวปะวะไอพี่ลงเซตนินจาไปแล้วด้วยแม็กว่าไงพลิกเกมเปล่า
ไม่มีดีพี่
เฮ้ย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 
น่าจะไม่ตายนะพี่ดูจากตัวแล้ว
ค่ะ เยี่ยของข้าเอ็กโคไง โอ้ เราโดนดับฝันอีกแล้วแม็กหนึ่งเดียวที่สามารถฆ่ามันได้ MF Big Shot ถ้าไม่ใช่เซตนินจาผมชนะไปแล้วคนดู รอบหน้ามันจะมี recom ปะเชี่ยผมอยากเก็บไอ้เชี่ยเซตนินจาไว้วะ <laughs> เผื่อผมได้ recom ไม่คนนี้ยืนเหมือนผมเลยเอาธงมาเฮียยืนแถวหลังสุด MF มันได้เลยนะที่นี่ใช่ไหม AD 20 เปอร์ คุณยังจำเกมที่ผมไปเจอครูแพ็กแล้วเกือบชนะได้ปะแล้วแม่งเหลือเลือดหนึ่งแล้วแม่งกลับมาตบบัว เอ้ยไม่ใช่มันผมชนะมันได้ดิแต่ว่าเลือดมันเหลือหนึ่งแล้วมันกลับมาตบผมแล้วผมก็แพ้ เลือดที่สองไอ้แม็กถอยให้พี่เหอะมาดูบอร์ดกูพร้อมถอยให้กูยัง
หมายอะไรพี่ผมเล่นที่ไหนละ
อ้าวมึงเล่นอะไร
เป็นไรพี่
คาทัดมึงไง
ไม่เล่น ตอนนี้เล่นไม่ได้ไอเทมไม่ดี
ผมไม่มีโชจินกับลาบาดอนนะ อุ้ยโหผมได้สุดยอดแท้งมาว่ะ เพนตะ5 Big Shot 2 recom ที่คนดู
ตอนนี้ขอโยนหมดแล้ว
ได้ปะ recom ผมเก่งมากเลยนะผมได้4 บาท2 ดาวผมได้ 5บาท 2 ตัว
อันนี้เยอะ อันนี้โยนแล้วอันนั้นไม่ไหวแล้ว
recom please recom please เอ้ยดอกเบี้ย20 บาทกับการเก็บเซตไว้ขายเซตดีกว่า <laughs> อย่างน้อยถ้า recom มันยังมีคาทัดไง ขายเซตดีกว่าอยากได้ดอกเบี้ย20 บาทอุ๊ยไอ้เหี้ยสีอันนี้ เย้ยคือผมไม่กล้า roll ออกก่อนนะไม่เอาเอาออกก่อนมาออกก่อนมันเก่ง ผมไม่กล้า roll หา recom roll ไปแล้ว2 รอบคุ้มแล้วคุ้มแล้วคุ้มแล้วสำหรับผมมองว่าคุ้มแล้วเพราะว่าออกก่อนมันเก่งอะอย่าเบรกแตกครับพี่โอเคได้ ผมไปเล่นเลเวล9ได้นะครับแต่เลเวล9มันข้อเสียมันคือนี่มันไม่เจอ headline 5 บาทมันเจอยากเกิน 2% เอ้ยตอนนี้5 บาท 2% มันเล่นใครได้มั่งวะ ตัวแนวหน้าเล่นได้2 คนใช่ไหมยอริกกับ อีเลาอี ตัวหลังเล่นได้แค่ลูเชียนซิกทิน3 ตัว ไอ้แม็กเซตนินจากูใหม่แล้ว
พี่ผมพอทัดมาแล้วอ่ะ
มาแล้วเซตนินจากูคืออะไรคุยกูก่อนนี่ไงคาทัดกุนซูคอลเลกเตอร์ไออีไม่ชอบหรอ
เดี๋ยวพี่ผมคอยดู เซ็ตซาวไดเวอร์6ผม
<laughs> ผมจะเล่นให้พี่ดูเหรอ
สภาพไม่น่ารอด
เอาไม่ recom มันคือยังไงผมเคยเล่นคอมดิโก้อยู่พอกด recom แล้วตั้งดิโก้อีกทีลูกบอลดิโก้มันไม่ออกมาอีกเลยน่าจะ bug หรือเปล่านั้นแต่ recom มันเพิ่มดาวให้เอ้ยมันเพิ่มราคาให้ครับสมมติคุณมีเคล ที่เป็นตัว2 บาท2 ดาวคุณก็จะกลายเป็น3 บาท2 ดาวอะไรเงี้ยมันจะเพิ่มราคาให้ เฮ้ยใส่กูออกก่อนด้วยว่ะเกือบแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อนนะผมต้องเอานี้ผมต้องเอานี้ นี่เกือบละเกือบละ กี่ตัวไหลสัตว์เกือบละเฮ้ยมันเอาตัวหลิวไปทำอะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะคนเนี้ยตะหลิวไปทำอะไรไม่รู้คนครูแพ็กนะตะหลิวไปทำอะไรไม่รู้ขนาดผมเตือนแล้วนะพี่ รถมันแรงน้อง เราต้องเข้าใจ เหี้ยผมเพนตะจะ7แล้วอะผมอยากเล่นเวล10 อ่ะไอแม็กสานฝันพี่หน่อย
เล่นตัวนี้ ผมควรเล่นตัวไหนพี่
ไหน item มึงเป็นมึงมีคุม item ไม่ใช่เหรอ <laughs> การ TF เฮ้ย TF แรงนะเว้ยกุนซูคิ โกคอเล็กเนี่ย ค่า augment ขายทั้งกระดานแล้วได้เงิน200ออกแล้วเหรอยังมีอยู่ครับแต่ว่าจะเจอแค่32ครับ42ไม่เจอแล้ว มีโอกาสเจอแค่ด่าน32เท่านั้นครับ ฮะเวล7อาริอ๋อคูแพ็ก คูแพ็กเล่นอะไรผมรอบนี้เราลืมเช็คคูแพ็กเลย คูแพ็กก็เราน่าจะเห็นละ
น่าจะ 4 บาทเหมือนเดิม
อารินี่แหละ เขาเล่นเอาเอ็มแม็กเป็นคนตายไปแล้วที่แม็ก FK แบบเขาเล่นอาริแต่เขายังไม่มี headline น่าจะอยากหา headline เป็น KDA +1 มั้งบิ๊กแข้งมัน2ดาวแล้วแม็ก มันบิ๊กแข้ง2ดาวอาริ2ดาว ยี่ใครจะอยู่ก็อยู่กูไปแล้วกูขึ้นเวลหนีดีกว่าตัวระบาดสามารถ3ดาวได้กี่คนบ้างพิมพ์ตกใจภูอะแล้วก็เอา9หารเอาผมจำไม่ได้ตัวบาทหนึ่งน่าจะ3คนมั้งแม็กเซตที่มาอีกแล้ว กูเล่นไปเกมเดียวแม่งมารัวๆเลยเซตเลิกมาเฮีย เชี่ยมเพนตา6คุณว่าไงคนนี้น่ากลัวนะมันคือ Sentinel อาริแบบเก่าที่เราเคยเล่นกันถ้างั้นเขาน่าจะอยากหา Sentinel +1แล้วถ้างั้นนะ ไอ้แม็กตกลงมึงเล่นอะไรเนี่ยเฮีย
ผมเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
คุยกูดิ อะไรของมึงวะ ผมได้ dupe มาจากอะไรอะ what แต่ผมมีโชจินวะ แป๊บนึงนะ เป็นตา6 <laughs> เวล7อากาลี2ดาวอ๋อโลเหมือนกันอ๋อมันเล่นเซนนาแต่ว่าเซนนามันยังไม่3คือเซนนามันใกล้3แล้วยี่เซนนาแม่ง double โชจินไอ้เหี้ย แล้วเขามีตัดฮิวจากออกเพนด้วย ยี่เซนนา double โชจินน่ากลัวจัดคนดู ยิง2D skill 2D skill อุ้ยเชี่ยเงินอุ้ยตัว4บาทผมว่าเงินซ้ายตึงสุด ผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้นขึ้นเลเวล ผมว่าลักเล่นลักไปก่อนได้ปะลักแดเสือด้วย เซตนี้ก็มาทุกรอบที่มีโอกาส สัตว์ ถ้าคุณสังเกตดีๆนะ มันมาทุกครั้งที่มันมีโอกาสอะ ไอ้เหี้ยเซตอะ เซตมาไม่อยู่ เลโก้3ดาวไปแล้วอ๋อมันโลหมดเลยอ๋อมันมีฮีโร่ไอ้นี่แล้วฮีโร่แก็บแบ็กเชื่อมันเนโกะ3เซนนา3น่ากลัวจัดน่ามีคนเล่นเทปแล้วเนี่ยคนนี้เซตอยากให้ลองใหม่ ไม่ลองแล้วลองเฮียอะไรล่ะ <laughs> ตัวกากก็ไหนก็ไป กูเล่นตาหนึ่งกูก็รู้ศักยภาพมึงแล้วไอ้ชิบหาย แม็กเล่นอะไรเนี่ยเขาดูแม็กเล่น TF Headline ใคร headline บิ๊กแข้งไปแล้วบิ๊กแข้งแม่ง6ตัวละหายไปจากภูโคตรเยอะ18 ลบ 52ใช่ผมขึ้น9เลยปะ แล้วผมขายลัก แล้วผมจะได้ตังค์ อุ๊ยเดี๋ยวกันนะ นี่ไงสัตว์ โยกหน้ามาเป็น member ถ้า TF Dazzler ผมซื้อนะ มันเสิร์ฟมาเป็นดิสโก้อะเพราะถ้าเป็น Dazzler อะผมมาปั๊ม Dazzler เยอะได้ ถือว่าดวงดีนะครับเวล9โลทีเดียวเจอซิก2ตัวผมดุบเลย เราเล่น TF ไม่ได้ปะเพราะว่าบิ๊กแข้งคนนี้3ไอแม็ก headline เป็น6บิ๊กแข้งหายากสัสๆรอบเนี้ยที่ผมจะเล่น TF ได้อย่างเดียวคือ TF ต้องมาเป็น Dazzler ผมออกก่อนเฮ้ยนู่นต้องคิดเลยนี่นะ <laughs> เราอีกไม่ต้องคิดเลยจริงๆผมน่าหยิบกุนซูช่างแม่งที่หยิบอะไรไอ้ซิกขาดกุนซูมีกุนซูโหดมากใครยกหน้ามาบัคนา โดนชกมา9เดือนแล้วขอบคุณครับอย่าลืมเดิน10มาให้ชกด้วยนะ คนดู 2% ไม่ยากคนดูครับ 2% ไอ้แม็ก 2% ใครดี ไอ้แม็กมาคุยผมแก
เทียหน้าพี่
<laughs> สัตว์ เอสเลียวฮาร์ดสติลฮาร์ดพ่อมึงไงเหี้ย อุ้ยผมเล่นตัวนี้ได้ผมเล่นตัวนี้ได้ แซกไอเนี่ย แซกบุยเซอร์อยากเล่นมานานละ บุย4เติมจินเติมนี่ ใครไม่เล่นนี่ไม่เล่นนี่ไม่เล่น ผมอยากเล่นมานานละ เรามีแจ๊จังวะยังนี่หว่า ไม่มี มิดฟอร์จูน อุ้ยทำไมสู้คอมไม่เฮียแม็กไม่ได้ วู้ไอ้เฮีย
สู้ไม่ได้พี่
แชทผมไปไหนหมดไปนี่ก่อน แดสี่ยังโอเคแดสี่แล้ว เบโก้เอ้ยอันนี้ไม่มีประโยชน์ คาทัส Executioner เอ้ยเนี่ยเซต แล้วเดี๋ยวซื้อ MF เอาจินออก แต่นี้ปล่อยให้จินมันยิงครบเบนซ์4เบนซ์มากัน เก่งๆหน่อยแซก เออสวย ดีมากดีมาก โซน่าอีกตัว ไม่เด็ก MF แทนนี่แทนเคนไม่เล่นผมได้ตังค์ครบแล้วใช่ไหม4รอบ1 2 3 4โอเคครบแล้วเซตแทนโอลาฟ วิเซอร์4ผมอยากลง โซน่าว่ะ อยากได้กุนซูซิกอะว้าว ได้จริงด้วย แล้วก็จินสองอันนี้ ผมขึ้นเวลได้แล้วนะครับ ขึ้นเลย เติมโซน่าลงไป อ่ะ เวล10 let's go แล้วเรามีโอกาสเปลี่ยน headliner แซก Dazzler 4แจ๊สครับ แจ๊สได้โบนัส7ความเสียหายอีก5ผมมาบรรเลง5-1เวล10ไปแม็ก บอกแล้วอย่าให้กูได้ level up กูคือ god
ไหวไหมเนี่ยน้อยอีกแคสหนึ่งโอเค
เชียลูเชียนลาปิดเหรอ ผม take ไม่ได้อะตัวหน้าไม่2ดาวคนดู คือผมซื้อลูเชียนอันนี้มาแล้วตัวหน้าง่อยจัดเลยนะ อันนี้ดีกว่า นี่คุ้มกว่า แจ๊ส3ง่อยแบบง่อยหมา บอกเลยง่อยหมา เราต้องตัวอย่างน้อยผมต้องได้อีลาวอี2ดาวก่อนนะเพราะถ้าซื้อลูเชียนมาก็คือตัวข้างหน้าคือไม่มีแล้วไอ้เหี้ย no tank หลังอย่างเยอะครับ ตัวหลังผมเยอะมาก ไอ้แม็กดูตัวหลังพี่ยืนแน่นเอียด7ช่อง7ช่อง โดนซิกกู อีกทีนึงซิกโยนใส่หัวเทียบอะ ไอ้เหี้ยแม็กไอ้สัตว์ ยังกูเล่นลูกรักเหรอลูกตบ อีลาวอีลาวอีลาวมาอีลาวมา ผมตึงผมตึง ผมตึงมากผมได้โบนัสเลือด13ใช่ไหมแล้วก็โบนัสความเสียหายอีก7แม็กเห็นบอร์ดข้างหลังพี่แล้วอยากเล่นอากาลิเคเดปะ <laughs> ปาดแปดอะปรืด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  เรามาเจอเซนนาทูดามเนี่ยอันนี้ผมว่าอันนี้ผมสู้ไม่ได้ปะ มันความเสียหายจริงอะ
มันละ16ไม่ไหวแบบไม่ไหวเลยอ่ะ
แม็กก็สู้ไม่ได้เหรอ
มันละลายไวเกินอ่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอีกนิดนึง อีกนิด ไอ้แม็กพี่ไหววะ เฮีย พี่มัน player แจ๊สดิ ผมออกก่อน มีตาอะไรที่เราเพิ่มได้มั้งวะมีตาดิโก้ให้กูไหมไอ้เหี้ย หมัดหมัดเซตดีกว่า หมัดหมัดให้อีลาอีหารักแทนนามิได้ไหมดีเด่นแทนได้ครับแต่ว่ายังไม่อยากหาไงผมจะเก็บตังค์อยู่มันยังชนะอยู่อ่ะผมจะเก็บตังค์เพื่อไป roll ตอน6-1หาอีลาว2ดาวแล้วก็เปลี่ยน headliner something ใจเย็นนะครับเราคนดูใจเย็นนะครับนี่ไงรักมาแล้วไม่ต้องหาแทนนามิ รักมาแล้ว ถ้ารักมาผมเอารักยืนนี่นะปล่อย TF ตายไปก่อน เฮ้ยจริงๆเช่นอะไม่ TF เก่งกว่านามินี่หว่าเพราะว่า Dazzler มันเราต้องการ Dazzler เยอะๆเพื่อไปกระจาย damage อ้วกใส่มันเดี๋ยว รอจินวางไวโอลินนะเดี๋ยวค่อยซื้อยอริก ให้จินวางไวโอลินมากัน ผมอยากได้ headline ตัวหน้า อีลาวหรือยอริกก็ได้ หรือถ้าเกิดไม่ได้ตัวหน้าผมต้อง2ดาวตัวหน้าก่อนแล้วผมค่อยขายเซต ไอ้แซก คือตอนนี้ไม่กล้าขายแซกเพราะว่าเราไม่มีตัวหน้า2ดาวไอ้แม็กพี่ยังอยู่ไอ้แม็กไอ้แม็ก ไอ้แม็กเร็วป่าไพ่ดิ เซต2ดาวผมครับ นี่ไงแล้ว6-1เราค่อย roll คุณก็ต้องรู้จังหวะเก็บตังค์จังหวะนู่นนี่นั่นด้วยคนดูชนะอยู่ก็อย่าเพิ่งทำอะไร you know ผมสู้ได้ทุกคนปะเหลืออะไรมั่งอะเหลือทวินเทเลอร์พังดิสโก้ดิสโก้แล้วก็เฮ้ยแม็กมันขายไอ้เหี้ยมันจะหาอากาลิ3ดาวไอ้แม็กไอ้สัตว์เลือด9อ่ะ มันสู้ใครไม่ได้แม็กไปฆ่ามันดิ ใครเจออะ
ผมก็สู้ใครไม่ได้พี่
ทวินเทเลอร์ไปเจอ ก็ได้ทวินเทเลอร์ชนะเลือด9แม็กก็ top four แล้ว เราเจอดิสโก้อีกคนนึงโอ้โหกันเบสแสง แต่เราไม่ตันฮิวจาก red buff ไหวปะไหวไหมรุ่นพี่ซิก รุ่นพี่ซิกรุ่นพี่ซิกไอ้เหี้ยกูแพ้กันเบสแสงเหรออุ้ย
แค่ครับโฟ
อุ้ยแพ้กับผม เชี่ยเกือบแพ้กันเบสแสงไอ้สัตว์ ไอ้แล้วซิกไฮเปอร์ป๊อปก็ต้อง take อะ ต้อง take อยู่ดีนะ แล้วเดี๋ยว roll ตัวหน้า2ดาวเก่งกว่าเดิมนะครับได้ลด max mana แล้วก็เป็น hyper pop ด้วยทำ3ดาวไม่ทำไม่มีตังค์ดุกก็ไม่มีโอ้ย ไอ้น้องๆนี่มันเล่นเกมเป็นไหมเนี่ย นี่เอาเหล็กผม2นี่ไงอีดาวผม2ขอจิน2อีกตัวเกมจบ ว้าว จิน2โซน่า2แทนใครได้วะ ซื้อไปก่อนแล้วกัน Let's go จาเมดหนักๆจากจินและซิก แนวหน้าตึงๆ2ตัว2ดาว รัม รัมเฮ้ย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 ทวินเทเลอร์ใจเย็นทวินเทเลอร์ทวินเทเลอร์ไอแม็ก
ตายแล้วพี่
ไอแม็กทวินเทเลอร์คืออะไรไอแม็ก
มีแค่สัตว์มีแค่สี่เทคเองพี่
ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบให้ผมลงอะไรดีวะผมไม่มีอะไรวะผมไม่มีการเดียนไม่ใช่ผมนั่งดึกตั้งนานผมไม่มีอะไร เดี๋ยวลงการเดียนแทนเทป ยี่ทวินเทเลอร์คืออะไรเวอร์เกินคนดูไม่ชอบ ตายไปดิไอเทปอีกคนนึงอ่ะมันสู้ทวินเทเลอร์ได้ปะ อ้าวมันสู้ทวินเทเลอร์ได้นี่
ได้
เทปอะ จินบิ๊กช็อตโน ไม่เจอเทรช โซน่าสเปลวีฟ เอ้าทวินเทเลอร์กดยอมไปแล้วครับ ทวินเทเลอร์กดยอมไปแล้ว
ชั่วโมงหมด
ผมน่าจะชนะนะของอีเราอีโหดมาก อ้าวอ๋อผมมาเจอร่างปลอมทวินเทเลอร์ ร่างปลอมจัดการหน่อยร่างปลอม ร่างปลอมร่างปลอมร่างปลอม GG ครับเอ้ยชนะปะเนี่ย ไอ้แม็กร่างปลอมแพ้
ผมเริ่มใหม่
ร่างปลอมไม่เก่งเลยจินดีบีจินดีบีเฮ้ยเดี๋ยวลูเชียนดิลูเชียน2ดาว เฮ้ยหรือจินดีบีวะไม่ลูเชียน2ดาวแหละ ลูเชียนไปเจาะเกาะ ผมแจ๊สเท่าไหร่เนี่ย18กับ10ลูเชียนแจ๊ส อันนี้ได้เลือดอีก150แปะไปเอาอีลาวยืนเอ้ยเอายอลิกยืนประมาณนี้ด้วย ผมเปลี่ยนเป็นพื้นอะไรไปแกพื้นเขียวปะพื้นเขียว เยซิกแม่งตีหนวดไอ้สัส เดี๋ยวหนวดหายละหนวดหายละ โยใส่เอ็กโค เอ็กโคเจ็บ มา เฮ้ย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 อย่าเวอร์อย่าเวอร์ อย่า อย่า อย่าจีจี อย่า ไอ้แม็ก ทำไมสูสี
หาเกมไม่เล่นอีกรอบ
ไอ้แม็กทำไมสูสีไม่ชอบ
หมดยอมพี่เดี๋ยวก็ไม่รู้ผีแล้ว
สูสีเกินแม็ก ไม่ชอบเลยไม่ชอบเลย ต้องพื้นเขียวเหรอคนดูเมื่อกี้ผมพื้นเขียวอะเพราะพื้นเพิ่ม attack speed มันไม่มีใครยืนใกล้อะแต่รอบนี้อีลาวผมของโหดมากนะ รอบนี้อีลาวผมของโหดโคตร ผมเปลี่ยนซิกไปยืนใกล้กว่าเดิมนะเมื่อกี้ซิกมันยืนไกลชิบหาย แคทGG Let me cook boy Let me cook ป่วยกูต้องได้ level up กูถึงได้แต้มเนี่ยเฮีย สัตว์แม่งเหมือนต้องเหมือนเป็น augment เดียวที่ทำให้ผมได้แต้มอะตอนเนี้ย level up เท่ากับเอาจริง เหมือนเป็น augment เดียวที่ทำให้ผมได้แต้มอะนะตอนเนี้ย let him cook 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 ครับเจอกับทวินเทเลอร์เอาตัวหน้ายืนห่างได้ไหมจะแก้ได้ไหมมันยังไม่ทันจะเจอมันอีกรอบเลยแม่งกดยอมไปแล้วไอผมว่าอันเนี้ยที่สูสีเพราะว่าหนึ่งคือเขามี Ascension 2เขามี เด้ง mana จากการใส่ item 3คือ TF มีกันเบสแสง นี่คือ key หลักที่ทำให้ผมสูสีกับ TF ขนาดนี้ ถ้า TF ไม่มีกันเบสแสงอะบอร์ดแม่งระเบิดไปนานแล้ว เพราะเรามี red buff จากซิกอะไอ้กันเบสแสงเนี่ยจุดเปลี่ยนเลย จุดทำให้มันยื้อได้นานขนาดเนี้ยแบบยื้ออยู่นั่นน่ะไม่จบสักที <laughs> ทำไมทวินหนึ่งแรงขนาดนี้
ปกติเขาเลยพี่
เคยเล่นปะ
ไม่เคยพี่
ไอ้เหี้ยทวินแม่งน่ากลัวมากผมโดนทวินไปรอบนึงแบบ what แล้วดูของทวินดิคุณดูของไอ้เหี้ยหนูผีดิ มีแค่กันเบสเจาะเกาะเอ้ยกันเบสใจแอนคิมีเอามูเนี่ยดีอามูเบสอินสล็อตแทงใช่ไหมมีแค่ซันไฟอาจจะไม่เบสแต่ว่าดี อาเวกเวกมีแค่นาชอ ไม่ใช่ของมีแค่เนี้ยนะ ทวินมันแรงถึงขั้นตบสี่ขาสามดาวได้พี่ เฮียทวินแม่งแรงจัดผมว่ามันเก่งที่อาโมมูเว้ยทวินอะคืออาโมมู3ดาวมันเก่งอยู่แล้วใช่ไหมแคส3 CC แคส3 CC แคส3 CC พอบวกกับทวินเข้าไปอีกกลายเป็นว่าคุณมีอาโมมู2ตัวแล้วแบบคุณซีซีอยู่ข้างหน้าบึ้ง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 อยู่ข้างหน้าเรื่อยๆบึ้ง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 ไปเรื่อยๆน่ากลัวมากดูคลิปจบแล้วก็อย่าลืม subscribe ไลค์แชร์คอมเมนต์กันด้วยนะครับหรืออยากสนุกต่อก็เพียงจิ้มคลิปถัดไปได้เลย